ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับเอามือนี้พ่อแต้มจี พามาสรุป สรุปเลขบนเนาะครับเนาะพร้อมกับ ให้เบิ่งสูตรนำครับ เอฟ ซี ครับ สรุปเลขบนพร้อม สูตรเนาะครับเนาะ ครับ พ่อแต้มประเทศคือยังเลขล่างล่ะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี เบิ่งเนาะครับเนาะเป็นแนวทางนำกันครับ เอฟ ซี เตรียมเฮ็ดให้เบิ่งจักสองสามงวดครับ เอฟ ซี เริ่มจาก สี่สามหกห้าเก้าสี่นะครับเนาะ ครับ แล้วพอเตรียมไพ่เฮ็ดแล้วนะครับเนาะ อันนี้ สี่สามหก ห้าเก้าสี่ ล่าง หนึ่งสี่ สัตว์บ่ครับ เอฟ ซี สอง แปด สอง เบิ่งไปพร้อมกันเนาะครับ เอฟ ซี เนาะไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน สาม สามหนึ่ง ห้า แปด สาม ล่างสี่ สอง แปด เจ็ด หกครับ ล่าสุด เก้า สอง เก้า สาม สาม สอง ล่างแปดสามเนาะ สอง หนึ่ง ศูนย์ เข้าใจแล้วป่ะครับนี่ แค่นี้ <laughs> ก็คือเลขไทยครับ เอฟ ซี ครับเลขไทยครั้งที่สองครับ เอฟ ซี แปดเจ็ดหกนะครับแปด นี่แปดเจ็ดหก ล่าสุดก็สองหนึ่งศูนย์ สองหนึ่งศูนย์นะครับ เอฟ ซี เนาะ ก็เตรียมกระเจเบิ้งซ้ำนี่ แล้วก็จีผ้ามาเฮ็ดบวกเบิ้งเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับ <coughs> หลักแสน หลักร้อย หลักสิบ นี่ก็หลักสิบ ครับ ตัวนี้บวก สอง บวกหนึ่ง ครับ วันนี้ตัวนี้ โอ้ เอาเอาเครื่องไปนะ เอฟ ซี เนาะบวกเจ็ด บวกสอง ครับ อืม เพราะมันจะเป็นหลักหน่วยหลักสิบครับ เอฟ ซี เอาล่องบวกไปพร้อมกันก็ได้ครับเอาทีละสูตรไปก็ได้เนาะครับเนาะ อันนี้หลักแสนคือสี่ สี่บวก ห้าบวก เก้าบวก แปดบวก ได้ยี่สิบหก ยี่สิบหก ห้าเอาต้องหกครับ เอฟ ซี หก หกตัวนี้มาบวกสอง หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า นี่ครับ เอฟ ซี นี่คือหลักสิบบน นะครับเนาะหลักสิบบน ครับเอาหลักสิบก่อนนะครับ เอฟ ซี เนาะ นี่ก็สามสามบวก ห้าบวก แปดบวก เจ็ดบวก ได้ยี่สิบสามครับ เอฟ ซี ครับยี่สิบสาม ยี่สิบสาม เท่ากับแต่สามนะครับ เอฟ ซี เนาะ สาม สามบวกสองเป็นห้าแม่นบ่ครับ ห้าตัวนี้มาบวกหนึ่งเป็นหก ครับ นี่คือหลักสิบบนเนาะครับเนาะ เอางวดที่จะถึงนี่ครับหลักแสนเก้าเก้าบวก สามบวก สามบวก หนึ่งบวก ได้สิบหกครับ เอฟ ซี สิบหก <coughs> เขาก็เอาเจ้าหกเนาะ หก หกบวกสอง เป็นแปด ครับ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าครับ ครับ เอฟ ซี นี่คือหลักสิบ บานี้หลักหน่วย หลักหน่วยนะครับเนาะพอเตรียมสิ หลักสิบนะครับเด้อ หลักสิบล่างครับ เอฟ ซี หลักสิบล่างนี่ หนึ่ง สอง สาม หลักสิบล่างนับสามเทือ ครับ อันนี้มาบวกพร้อมกันครับ เอฟ ซี สาม บวกหนึ่งก็เป็นสามแม่นบ่ครับ เป็นสามเฮาก็ใส่สาม สามบวกเจ็ด สามบวกเจ็ดเป็นสิบแม่นบ่ครับสิบเฮาก็ใส่ศูนย์ ศูนย์ตัวนี้มาบวกสอง ศูนย์บวกสองก็ได้สองแม่นบ่ครับ นี่ครับ เอฟ ซี นี่คือหลักหน่วย ปานนี้ <coughs> สี่คูณสาม สามสี่กับสิบสองแม่นบ่ครับ เอฟ ซี สามสี่สิบสอง สิบสองเฮาก็เอาแต่สองครับ สองบวกเจ็ด สองบวกเจ็ดเป็นเก้าแม่นบ่ครับ ครับ เก้ามาบวกสอง เก้าบวกสองก็เป็นสิบเอ็ดแม่นบ่ครับเฮาก็ใส่หนึ่ง นี่ครับ บานี้งวดที่จะถึงนี่ครับ เอฟ ซี แปดนี่นับสามเทือสามแปดยี่สิบสี่เห็นบ่ครับ ยี่สิบสี่เขาก็เอาใส่สี่ ครับ สี่ตัวนี้มาบวกเจ็ดนะครับ สี่บวกสี่บวกเจ็ด เป็นสิบเอ็ดบ่ครับ เอฟ ซี สิบเอ็ดเฮาก็เอาตัวหนึ่ง ครับ หนึ่งตัวนี้มาบวกสอง หนึ่งบวกหนึ่งบวกสองก็เป็นสามแม่นบ่ครับ เอฟ ซี เฮาก็ใส่สาม นี่ครับ คือหลักสิบหลักหน่วย ก็เขามาหลายงวดนะครับ เอฟ ซี เด้อเขามาหลายงวดแล้ว คัน เอฟ ซี ได้สูตรไปแล้วก็ลองเฮ็ดย้อนหลังเบิ่งมันเป็นแต่เชื่อถือได้บ่นะครับเนาะ บัดนี้มันบ่ออกแปดสามแม่นบ่ครับ นี่ครับ ครับ งวดล่าสุดที่ผ่านมา มาออกสามสามสอง ครับ นี่ครับ ล่างบ่เกี่ยว บนอย่างเดียวครับ เอฟ ซี บานนี้ <coughs> นี่งวดที่จะถึงนี่ครับ เดี๋ยวพ่อเตรียมจะจับคู่ลองเบิ่ง เก้าสี่เก้าหนึ่งเก้าสามแม่นบ่ครับแล้วเก้า มี เก้าสี่ เก้าหนึ่ง เก้าสาม หลักแปดครับ แปดสี่ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสามคือสิออกดูแท้เนาะ เอฟ ซี <laughs> มานี่หลักหกครับ ก็มีหกสี่ หกหนึ่ง หกสาม บน วันที่สิบหกกย หกห้า นี่ครับ เอฟ ซี ชุดเก้าตัว บน บานนี้มันจะมาคล้องจองกับตัวใดครับ เอฟ ซี ที่พ่อเตรียมเคยสรุปให้ เอฟ ซี ไปแล้ว นะครับเนาะ ฉะนั้นแล้ว มันจะมี มีตัวใดอยู่ในนี่ <coughs> มันจะมีหกหนึ่ง หกสาม นี่ครับ ที่พ่อเตรียมเคยสรุปให้ เอฟ ซี ไปแล้วมันจะมีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามหกหนึ่งหกสามแม่นบ่ครับแต่ว่าอยู่ในนี่ บ่มีเจ็ด ครับบัดนี้เลขบ่มีเจ็ด มีหก แล้วก็ไปคล้องจองกับสูตรหนึ่ง ที่พ่อเตรียมเคยลงให้ เอฟ ซี ไปแล้ว มันได้สี่ ห้าหก นะครับ มีแต่สี่ กับหก ห้าบ่มี ครับ แต่ว่าพอแต้มเน้นให้ หกหนึ่งกับหกสาม นะครับ เอฟ ซี บานี้เลขวิ่ง วิ่งบน พอเตรียมให้ไปเลย หนึ่ง หนึ่งกับหก วิ่งตัวใดก็ได้ แต่พอเตรียมเน้นเด่นที่หนึ่ง ครับ เอฟ ซี พอเตรียมเด่นให้ที่หนึ่ง สองหางนี่ครับ เอฟ ซี ตัวนี้เป็นตัวกัน ครับ หรือ เอฟ ซี สิมักแปดหนึ่งเก้าหนึ่งนำก็ได้ ครับ ที่ว่าแปดสามนี่มันจะมาออก มันก็จะจะวางในเนาะ เอฟ ซี เนาะ นี่ครับคือเลขบนพอเตรียมสรุปเลขบน พร้อมให้สูตรพร้อมเบิ่งสูตรนำ คักบ่ครับ เอฟ ซี เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ผิดพลาดเฮาก็บ่ว่ากันเด้อครับเนาะ เขามาแล้วหลายงวดอยู่ เอฟ ซี พอเตรียมบ่ได้นับ เอฟ ซี ก็ได้สูตรไปแล้วก็ลองมาเฮ็ดย้อนหลังมันก็ได้ นะครับเนาะ นี่ เลขท้ายครั้งที่สองนี่ พอเตรียมก็ให้เบิ่งแล้วเนาะครับเนาะ นักอาจารย์คำนวณที่ได้เขียนสถิติเลขออกไว้ก็สิ เข้าใจรถดอกเนาะครับเนาะ เนี่ย ครับเอาแคปหน้าจอให้เบิ่งนะครับเด้อนี่ เอฟ ซี ผู้ เก่าหรือว่าผู้ใหม่หรือว่านักอาจารย์คำนวณเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะผิดพลาดประการใดพ่อแต้มก็กราบขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ คำนวณย้อนหลังมาถือเบิดทุกงวดครับ เอฟ ซี ไปนาบ่มีลูกจักคนเนาะครับเนาะ ที่จริงแล้ว พ่อแต้มเคยลงให้หลักสิบ บน เห็นบ่ครับ หกกับเจ็ด เออแต่ว่าอยู่ในนี้บ่มีเจ็ดครับมีแต่หก ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มถึงมั่นใจหกนี่งวดนี้ แต่ว่าหนึ่ง กระเด็นแห้งคือกัน ครับถ้าผู้ใดว่าบ่มีหนึ่ง ก็เอาตัวไม่ก็ได้นะครับเนาะ เนี่ย หกสี่หรือว่ามักละแปดมักละเก้าแล้วแต่ เอฟ ซี อันนี้เฉพาะพ่อแต้มให้ ครับ หกหนึ่ง ตัวกันตัวรองคือหกสาม ครับ เอาแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อขันมักขันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำเด้อครับเด้อ เอฟ ซี เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มเนาะครับเนาะ มีหยังพ่อแต้มก็เอามาตอนพี่ฝากน้อง เออเพราะว่าเป็นอาจารย์นักคำนวณคือกันเนาะครับเนาะเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เออจะได้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม มีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเด้อขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง โดยเฉพาะวันที่สิบหกนี่เนาะครับเนาะวันที่สิบหกกันยายนหกห้านี่ ก็ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันถือรางวัลที่หนึ่งนะครับเนาะ เออถือ เป็นร้อยล้านเพิ่นก็บ่โกงเฮาครับ เอฟ ซี รัฐสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับเนาะบ่มีใจเครื่องใจกลางคือ อย่างอื่นเนาะครับเนาะฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขอฝากไว้ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็มีแค่นี้ แคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อ ครับขอให้โชคให้มันอีกนะครับเนาะ ขอกราบสวัสดีครับผม